เพชรต่วนเป๋นะครับ ลดน้ำหนักครับเมื่อเช้านี่มา109วันนี้ชก108นะฮะ ช่างได้ โอ้ยหายเลย ผ่านครับ หายไปจุด4เลยนะ แนะนำตัวครับ
เพชรต่วนเป๋ ช.5 พยัคฆ์
วันนี้เราเจอกับฉลามดำนะ วันนี้เราต่อเข้าเลยอ๋อน้ำหนักเท่ากันเมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
ตอนจุดหนึ่งครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยซ้อมอยู่จอ5พยัคฆ์กี่วัน
ประมาณ2 อาทิตย์ได้
เรานี่ก็ไฟเตอร์นะ คู่ต่อสู้เป็นไงบ้างเห็นในคลิป
นี่เตะซ้ายต่อยซ้าย
เราเตี้ยกว่าเขาหน่อยเราสูงเท่าไหร่
สูง 155
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
54 20 21
ชกมานี่เกิน100แน่นอน3ไฟหลังชนะกี่ไฟ
ชนะไฟเดียว
ชนะไฟเดียวล่าสุดชกไว้100เท่าไหร่
106
106วันนี้108อะนะไม่มีปัญหา
ไม่มี
สบายสบายอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
เพชรบูรณ์ขอฝากพี่น้อง
ฝากแฟนคลับเชียร์เลย
FC แฟนคลับเพชรบูรณ์และพี่น้อง FC แฟนคลับค่ายมวย ช.5 พยัคฆ์วันนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอบคุณมากโชคดีครับ เอ้าแนะนำตัว
สวัสดีครับฉลามดำรอแปดสำนักบกครับ
หรือชื่อเก่ามีชื่อว่า
และโบเจียวนอทวนบงครับ
เปลี่ยนมาไฟไหนกี่ไฟละ
อันนี้ไฟล์ที่สองครับ
ไฟที่2นะเป็นไงวันนี้ซ้อมมากี่วัน
อาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมที่ไหนซ้อมที่
หนองบางทรายครับ
ดงบักทรายนะเราเป็นมวยประเภท
ได้หมดครับ
เจอเพชรต่วนเป๋วันนี้แข็งแน่นอนนะ
ใช่ครับ
เรี่ยวแรงซ้อมมาไม่ได้ยุบแน่เห็นไหมเขาเพชรต่วนเป๋นี่เขาบอกเพศ
ครับผม มีหมัดแล้วก็เตะขาครับ
เราได้เปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
54 55 ครับ
ปีนี้อายุ
17 ย่าง18ครับ
ชกรวมๆมาเท่าไหร่มวยเนี่ย
70 80ครับ
3ไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
แพ้สองชนะหนึ่งครับ
ล่าสุดชนะที่นี่ไหมวันนั้น
ครับผม ชนะครับ
ชนะวันนั้น100เท่าไหร่
110ครับ
วันนี้100
108ครับ
โหลดลงมาหน่อย
ครับผม
คุมกิโล
4-5 โลครับ
ก็พอสมควรนะ
ครับผม
อ่ะเราเป็นคนฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ทั้งประเทศไทยและประเทศเราด้วย
ก็วันนี้ฝากชาวชลบุรีกับชาวกัมพูชาด้วยครับผมวันนี้ผมสู้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ขอบคุณครับ ครับผม